สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับและแฟนคลับแฟนเพจทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมออมคุขะนะครับในช่วงเลี้ยงไก่ไปวันๆนะ อันนี้นะครับที่ท่านเห็นก็เป็นนะครับไก่ซิลกี้ พันธุ์อเมริกานะครับที่กำลังเลี้ยงลูกตอนนี้ได้ลูกมา4ตัวนะครับ แต่ว่าไข่ชุดหนึ่งเนี่ย20กว่าฟองเลยนะครับ แต่ว่าที่มีเชื้อจริงๆแล้วก็ไม่ตายโคมก็อยู่ที่ประมาณ4ตัวเหลือ4ตัวนี่แหละครับเพราะว่ายิ่งเยอะมันก็กกไม่ไหวนะครับเราก็เลยไปใส่ตู้แต่ว่าเราตรวจดูแล้วก็มีเชื้อไม่กี่ฟอง วันนี้ก็จะพาไปดูแม่ไก่เลี้ยงลูกนะครับนี่นางก็วันนี้เพิ่งเอาลูกลงมาวันแรก เพิ่งเอาลูกลงพื้นวันแรกก็จะพาลูกเขี่ยกินแล้วก็ผมก็ไปหา แกลบมาให้นางนะครับเขี่ยกิน วิธีการเลี้ยงก็ปล่อยอยู่กับแม่นี่แหละครับไม่ต้องเอาไปกกไปอะไรหรอกเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาดู อันนี้ก็จะเป็นน้ำผสมวิตามินไบโอ12นะครับ นี่ ลูกก็จะเป็นสีดำหมดเลยทำไมไม่ได้สีขาวมาบ้าง ก็งงเหมือนกัน ส่วนด้านข้างครับก็จะเป็นไก่ซิลกี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นซิลกี้อีกสีหนึ่งครับเป็นสีส้มนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกสีอะไร ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์ จะออกสีขาว ชื่อน้องแกนนะครับแกน ด้านในนั้นก็จะเป็นไก่ที่นางกำลังจะไปออกไข่นะครับเนี่ยเอามาได้1อาทิตย์นะครับไข่ทุกวันเลย วันละฟองวันละฟอง เขาก็จะกกตอนที่ ไข่เขาหมดรวงไข่แล้วนะครับนี่ตอนนี้ได้7ฟองแล้ว นี่นางก็จะมาไข่นะครับจะไม่กกนะครับจะรอจนหมดฟองหมดรวงไข่แล้วถึงจะกก นี่ ส่วนไก่นี่ก็ปีกหักนะครับเอาไปอยู่กับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนจะจิก ก็จะเลี้ยงสไตล์นี้นะครับบ้านๆไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะทำรั้วให้น้องปล่อยออกมาเดินข้างนอกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ หมาดุก็เลยยังไม่ปล่อย ดูสิน่ารักขนาดไหน วิธีสังเกตนะครับไก่บ้านไก่ซิลกี้นะครับ ไก่บ้านไก่ซิลกี้จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึง ให้ดูก่อนแป๊บนึง ไก่ซิลกี้นะครับเกิดมานี่ก็จะมีขนที่เท้าเลยเห็นไหม เห็นขนที่เท้าไหม เห็นไหม นี่มีขนที่เท้าเลยนะครับขนที่เท้าแล้วก็มี5นิ้วขึ้นมาเลยนะครับแยกไม่ยาก นี่แยกไม่ยากเห็นไหมครับนี่มีขนที่เท้าเลยเห็นไหม โหดด้วยเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว ส่วนแม่นางก็น่ารักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนโตกันจะเป็นยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ